สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมขอเสนอ ประภาคารเกาะบ้านเลนที่วัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ ประภาคารในโลกนี้ เริ่มครั้งแรกตั้งแต่สมัยกรีก และโรมัน ส่วนประภาคารในประเทศไทยนั้น เริ่มสร้างครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้า มีหลักฐานประวัติศาสตร์ว่าสมเด็จเจ้าพระยามหาศรีสุริวงศ์ ช่วงบุญนาค ผู้สำเร็จราชการได้สั่งซื้อ ตะเกียงจากลอนดอน เพื่อมาติดตั้งประภาคารเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม ประภาคารนั้นตั้งอยู่ที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา เรียกว่าประภาคารสันดอนปากน้ำเจ้าพระยา ส่วนประภาคารที่วัดนิเวศธรรมประวัติ มีชื่อว่า ประภาคารเกาะบ้านเลน สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าเช่นเดียวกัน พร้อมๆกับการสร้างวัด เนื่องจาก บริเวณวัดบ้านเลนนี้ห่างไกลชุมชน ส่งให้เรือไฟ นำเสบียงมาสู่วัดทุกสิบห้าวัน จึงจำเป็นต้องมีประภาคาร เป็นจุดสังเกต ในระยะแรกมีเจ้าหน้าที่พระราชวังเฝ้า ต่อมาจึงใช้เด็กวัดชักรอกตะเกียงเพื่อเติมน้ำมันมะพร้าว แล้วจุดไฟ ไว้บนยอดประภาคารทุกวัน ภายหลังปรับเปลี่ยนเป็นตะเกียงไฟฟ้า และเมื่อกิจการเดินเรือ ของแม่น้ำเจ้าพระยาหมดความสำคัญลง จึงเลิก ใช้ไป รูปแบบประภาคารก่ออิฐถือปูนทรงกระบอก สอบ เข้าจากฐานสู่ยอด ฐานมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า เมตร สูง ยี่สิบสอง เมตร มีประตูทางเข้าด้านล่าง สู่ด้านบน มีบันไดเวียนขึ้น แปดสิบ ขั้น ส่วนบนมีประตูสู่ระเบียง ด้านนอกผนังส่วนกลาง ของประภาคารเป็นหน้าต่างโค้งและกลม ส่วนบนเป็นหอกระจกหลังคาทรงกรวยแหลม คล้ายหมวกจีนใช้ติดตั้งตะเกียงน้ำมัน ปัจจุบันประภาคาร ทางการได้อนุรักษ์ จัดสวนประดับต้นไม้ดอกไม้อย่างสวยงาม มีร้านกาแฟบริการ ห้องน้ำสะอาด บรรยากาศร่มรื่นไม่ควรพลาดมารับลมเย็นพร้อมกับฟังกลอนของสุนทรภู่ <laughs>